สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแผนรายได้ของธุรกิจ Ultima Life นะครับ สำหรับแผนธุรกิจของ Ultima Life มีแพ็กเกจการลงทุนทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกนะครับเป็น แพ็กเกจที่เล็กที่สุดเราเรียกว่า S นะครับใช้ตัวแทนว่า S นี่ก็คือเป็นตัวย่อนะครับหรือว่า เป็นแพ็กเกจที่เล็กที่สุดนะครับใช้เงินลงทุนประมาณ 4,000 บาทนะครับหรือถ้าเทียบเป็น PV ก็ 2,500 PV นะครับ อันที่ 2 ก็คือแพ็กเกจ G นะครับ G นี่ใช้เงินลงทุนประมาณ 20,000 บาท หรือว่าได้สินค้า 10,000 PV นะครับแล้วก็อันที่ 3 ก็คือ DM หรือว่า Diamond นะครับใช้เงินลงทุน 40,000 บาทโดยประมาณนะครับ ได้สินค้า 25,000 PV นะครับมี 3 แพ็กเกจแต่ว่าในที่นี้นะครับผมจะขอพูดแค่ 2 ตัวก็คือแพ็กเกจที่เป็น S กับ DM เพราะว่าผลการลงทุนเนี่ยนะครับระหว่าง S กับ G นี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับถึงแม้ว่าการลงทุนเนี่ยราคาหรือว่าสินค้าจะต่างกัน แต่ว่าผลรายได้ที่จะได้รับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นก็ขอพูดแค่ S กับ DM สำหรับ แผนรายได้นะครับรายได้ข้อที่ 1 ของ Ultima Life ก็คือรายได้จากการกำไรขายปลีกนะครับเราซื้อสินค้ามาไม่ว่าจะเป็นใน รูปแบบ S หรือว่า DM นะครับถ้าเราซื้อมาแล้วเราขายไปเราก็จะได้ รับ กำไรนะครับ ก็คือ 25-30% นะครับซึ่งก็จะมีลิมิตขั้นต่ำอยู่ที่เราจะเอาไปขาย ให้กับเพื่อนหรือว่าเราจะขายทางออนไลน์ก็ตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสินค้า7 Oil นะครับราคา 1,190 บาทนะครับเราก็สามารถที่จะนี่คือราคาต้นทุนนะครับเราก็จะสามารถขาย สูงกว่าราคานี้ได้นะครับหรือเปปโปนะครับ990 บาทหรือว่า วันเวนะครับก็ราคา 1,590 บาทเราไปขาย 1,700 นะครับหรือว่า 1,990 บาทนะครับเราก็จะได้กำไร 400-500 บาทเลยทีเดียว ต่อไป รายได้ข้อที่ 2 ก็คือรายได้จากการเฉลี่ยคืนนะครับหรือที่เราเรียกว่า cashback นะครับรายได้ตัวนี้นะครับมาจาก 5% ของยอด 25,000 PV แรกนะครับแล้วก็ 20% ของยอดเงินยอดเกินจาก 25,000 PV นะครับ สมมุติว่า เราซื้อสินค้ามา 10,000 PV แรกนะครับ ก็คือเอา 10,000 PV คูณ 5% เราก็จะได้กำไรจาก ได้เงินคืนนะครับ ที่เรียกว่า cashback เนี่ย500 บาทนะครับ ต่อมาเราซื้อสินค้ามาอีก 10,000 PV นะครับ เราขายไป หรือว่าเราใช้ไปก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอา 10,000 คูณ 5% เราก็จะได้รับอีก 500 บาทนะครับของ cashback นะครับ ต่อมานะครับ เราซื้อมาอีก 5,000 PV นะครับ ก็เอา 5,000 PV คูณกับ 5% เราก็จะได้รับเงินคืน 250 บาท เพราะฉะนั้นใน 25,000 PV แรกเราก็จะคืน 5% นะครับ แต่ถ้าหากเราซื้อสินค้ามาอีก 5,000 PV นะครับ ใน 5,000 PV นี้เป็น 5,000 PV ที่เกินมาจากยอด 25,000 PV เพราะฉะนั้น 5,000 นี้ต้องเอาไปคูณกับ 20% เราก็จะได้เงินคืน 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ ถ้าเราซื้อมาอีก 10,000 PV เพราะฉะนั้น เอา 10,000 PV นะครับที่เกินจากยอด 25,000 เนี่ยไปคูณกับ 20% เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เงินคืน 2,000 บาท ทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดเองนะครับ มีระบบ ที่คิดให้มาจากเว็บไซต์นะครับ เข้าบัญชีเราแน่นอนเลยนะครับ เรามีระบบ ที่เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถคิด เงินให้กับเราเรียบร้อย ต่อไปรายได้ ข้อที่3นะครับรายได้ค่าแนะนำนะครับ ค่าแนะนำก็คือหมายความว่า สมมุติว่าตอนนี้เราสมัครในตำแหน่ง S นะครับ เราก็เมื่อสมัครแล้วนะครับ เราใช้เงิน 4,000 บาทนะครับ เราไปแนะนำเพื่อนนะครับ แนะนำเพื่อนก็เพื่อนก็สมัคร S เหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าแนะนำ300 บาทนะครับ ต่อมาเราอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็ไปแนะนำเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ แต่เพื่อนคนนี้เขาเห็นโอกาสทางธุรกิจนะครับเขาลง DM เลย เพราะเขาคิดว่าDM เนี่ยเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าเขาลง DM ถึงแม้ว่าเขา จะจ่ายเงิน 40,000 บาท แต่เขาก็ได้เงินคืน ค่าแนะนำ 3,000 บาทนะครับ นี่คือสำหรับค่าแนะนำต่อไปค่าแนะนำอีกตัวหนึ่ง และถ้าสมมุติว่าเราเป็น DM ล่ะ นะครับ เราเป็น DM นะครับ เราใช้เงินลงทุน4บาทมือบาทเนี่ยนะครับ เราไปแนะนำคนเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เพื่อนคนนี้เขาก็ลง S นะครับ เขา ถ้าเรา แนะนำ S นะครับ เราก็จะได้เงินค่าแนะนำ500 บาทนะครับ มากกว่า S แนะนำ S นะครับ นี่ DM แนะนำ S นะครับ แต่ถ้า DM แนะนำ DM เพื่อนเขาลง DM นะครับ ก็จะได้ ค่าแนะนำถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คน ในขั้นแรกนี้เราเรียกว่า G1 นะครับเป็น G1 เป็นลูกของ DM เป็นลูกคนแรกของ DM เป็น G1 นะครับไม่ว่าจะเป็น S หรือว่า DM นะครับ ต่อมานะครับ S ก็ ไปแนะนำเพื่อนนะครับ หรือว่า DM เนี่ยไปแนะนำเพื่อนมาได้อีกนะครับแล้วมาต่อข้างล่าง S นะครับDM ก็จะได้รับ100 บาทนะครับ DM ได้รับ100 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็น ฝั่งขวานะครับ DM นะไปแนะนำเพื่อนอีกนะครับได้ DM อีกเราก็จะได้เงิน 1,000 บาทนะครับโดยเราไม่ต้องแนะนำเองอาจจะเป็น S นะมาแนะนำ S หรือว่า DM ทางด้านขวาเนี่ยนะครับแนะนำ เพื่อนให้เป็น DM นะครับเราก็จะได้รับเงิน 1,000 บาทด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า G2 ของเรานะครับเห็นไหมครับเราไม่ต้องไปหาเองเพียงแต่ว่า คนอื่นจะหา นะมาก็ตามนะครับแต่เราก็ได้ค่าแนะนำด้วยต่อมานะครับ S ก็อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ S ต้องไปหาเพื่อนมาอีกนะครับ S ก็หาเพื่อนขึ้นมา เราก็จะได้ค่าแนะนำอีก50 บาทนะครับส่วน S เขาก็ได้300นะครับเราได้50 บาทนะครับเราเห็นไหมครับเราไม่ต้องไปหาเลย หรือ DM ทางขวานะครับเขา ไปหาเพื่อนมานะครับเราก็จะได้ด้วยนะครับเราได้500 บาทแต่ DM คนนี้นะครับDM คนข้างบนเขาก็จะได้ 5,000 บาทเราได้500 บาทอันนี้ ตรงนี้เราเรียกว่า G3 นะครับ G3 ต่อมาถ้าไปหามาอีกล่ะ S หามาอีกก็จะได้25 บาทนะครับเราก็จะได้25 บาท ทางขวา DM ไปหาเพื่อนมาอีกลง DM เหมือนกันก็จะได้250 บาทนะครับอันนี้เราเรียกว่า G4 นะครับ ต่อไป S ก็ไปหาเพื่อนมาอีกนะครับเพื่อนก็สมัครเราก็จะได้25 บาทนะครับ ทางขวา DM ไปหามาอีก DM ก็จะได้200เราก็จะได้250 บาทนะครับนี้เขาเรียกว่า G5 เห็นไหมครับว่า คนที่เป็น DM เนี่ยครับ สามารถที่จะได้ค่าแนะนำถึง5ชั้น G นะครับก็คือลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยนะครับลึกถึง5ชั้นนะครับไม่เหมือนกับ S นะครับ S รับแค่ ชั้นเดียวนะครับนี่คือโอกาสของ DM ความคุ้มค่าของ DM นะครับที่จะ รับค่าแนะนำนะครับ ต่อไปนะครับรายได้ข้อที่4รายได้จากค่าบริหารทีมนะครับนี่ คิดคะแนน PV ข้างอ่อนนะครับ สำหรับ S นะครับS เนี่ย คูณ 10% นะครับไม่เกิน 10,000 บาท ต่อวันนะครับ ส่วน DM เนี่ย คูณ 15% ไม่เกิน 40,000 บาทต่อวัน 40,000 บาทต่อวันนะครับถือว่าเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น DM นะเราเป็น DM นะครับแล้วเราก็มีทีมงานทางขวานะครับไม่ว่าจะเป็น DM ไม่ว่าจะเป็น S นะครับมีทีมงานมากมายนะครับ แล้วก็มียอดรวมของ PV 100,000 PV นะครับส่วนทางขวานะครับเราก็มีทีมงานทั้ง DM ทั้ง S นะครับ มียอดรวมนะครับ 500,000 บาทเพราะฉะนั้นเอา 500,000 เอา 100,000 เนี่ยไปลบ นะครับเพราะฉะนั้นก็คิด 100,000 นะครับเพราะเป็นคะแนนข้างอ่อนนะครับก็ตัดมา 100,000 ก็ทางขวาก็จะเหลือ 400,000 นะครับ 100,000 คูณกับ 15% นะครับคูณกับ 15% ก็เท่ากับ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท ก็ ต่อวันนะครับ 15,000 บาท นะครับทำงานอะไรครับได้ครับ1วันหนึ่งได้ 15,000 บาท เหลืออีก 400,000 PV ก็ยกไปใช้คำนวณในเดือน ถัดไปนะครับ ต่อไป รายได้ข้อที่ 5 ก็คือรายได้ค่าลิขสิทธิ์หรือว่าค่า matching bonus นะครับอันนี้จ่ายให้เฉพาะคนที่เป็น DM เท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องรักษายอด นี่ไม่เยอะนะครับ750 PV ต่อเดือนก็ประมาณเดือนละ 1,500 บาทนะครับถ้าเราได้เดือนละล้านก็ รักษายอดเดือนละ 1,500 บาทก็ไม่มากไม่มายนะครับ สมมติเราเป็น DM นะครับ G1 นะครับมีค่าดูแลทีม 100,000 บาทคูณกับ 10% ก็เท่ากับ 10,000 บาทนะครับ ถ้าเป็น G2 นะครับเรามีค่าดูแลทีม 100,000 บาทคูณกับ 5% นะครับเท่ากับ 5,000 บาท G3 มีค่าดูแลทีมสมมติว่า 100,000 บาทคูณกับ 5% ก็เท่ากับ 5,000 บาท G4 นะครับมีค่าดูแลทีม 100,000 บาทคูณกับ 5% ก็ 5,000 บาท G5 มีค่าดูแลทีม 100,000 บาทคูณกับ 5% ก็ 5,000 บาทก็รวมกันครับ เราได้ชั้นลึกถึง 5G นะครับของสำหรับ DM 10,000 ก็ 15,000 20,000 นะครับถึง 30,000 บาทนะครับเพราะเรา ได้ถึงชั้นลึกชั้น G ต่อไป รายได้ข้อที่ 6 ก็คือ one time bonus นะครับ one time bonus ก็คือการขึ้นตำแหน่งต่างๆเมื่อ เรามี รายได้เฉลี่ยนะครับ 20,000 บาท ต่อเดือนหรือว่า balance ทีม 100,000 PV นะครับเขาเรียกว่าตำแหน่งแรกคือ Platinum นะครับ Platinum เนี่ยเราจะได้หุ้นจาก DOD นะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อสักครู่เราทราบแล้วว่า DOD เนี่ยมีจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แจกหุ้นเพราะฉะนั้นได้100หุ้นใน DOD นะเอาไปขายในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับก็ถือว่า ไม่มีบริษัทใดที่ทำแบบนี้นะครับ มีแค่บริษัท Ultima Life นะครับ อันที่2 Passion นะครับก็หุ้น 500 Pastec นะครับก็หุ้น 1,000 หุ้นนะครับ ใน ตำแหน่ง Premier นะครับ Premier ก็จะได้โบนัสด้วยนะครับ แล้วก็ได้หุ้นอีกนะครับ นี่คือทั้งหมดมี 11 ตำแหน่งนะครับ นั่นคือรายได้หลักๆของ ทีม ของ Ultima Life ไม่รวมทริปท่องเที่ยวต่างๆมากมาย ซึ่งมีให้ตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสะสมได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับเราก็จะเลือกลงทุน Silver นะครับ ก็ เงินลงทุนประมาณ 4,000 บาทนะครับ รับสินค้า 2,500 PV นะครับ เราได้รับสินค้านะครับ เป็นค่าสินค้านะครับ ไม่ใช่ค่าสมัคร เป็นค่าสินค้า เราได้รับสินค้าเต็ม มีรายได้ส่วนต่างนะครับ แล้วก็รับสิทธิ์ยิง ad การเรียนรู้ทุกคอร์สตลอดชีพถึง 50,000 บาทนะครับ สำหรับ Diamond นะครับหรือว่า DM นะครับ รับสินค้า 25,000 PV รับรายได้ส่วนต่างถึง 5 ชั้นลึก รับสิทธิ์เรียนยิง ad ฟรีตลอดชีพทุกคอร์สค่าบริหารทีม Matching Bonus นะครับ ค่าตำแหน่งและก็ทริปท่องเที่ยวต่างๆ มากมายนะครับ เงินลงทุน 40,000 บาท แต่ว่าพิเศษนะครับช่วงนี้นะครับเราซื้อสินค้านะครับ 15,000 PV นะลงทุนแค่ 26,000 บาทนะครับ เราก็จะได้อัปเกรดเป็น นักธุรกิจชั้นระดับ Diamond นะครับหรือว่า DM รับสินค้า 15,000 PV นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนนะครับ Ultima Life ได้ที่คุณประดิษฐ์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 089 974 1406 ครับ